และนี่คือสัตว์ตัวจิ๋วแต่มีพลังอำนาจชนิดที่แม้แต่ราชาผืนป่ายังไม่กล้าแหยมครับ ว่ากันว่าไม่มีสัตว์นักล่าตัวไหนอยากเข้าใกล้มัน แม้จะหิวขนาดไหนก็ตาม ไม่ใช่มันไม่อร่อย แต่เพราะกินไม่ลงจริง ๆ เพราะนี่คือเม่น สัตว์นักป้องกันตัวระดับตำนานที่ไม่ต้องวิ่งหนีใคร แต่ใครๆกลับวิ่งหนีมันแทน เม่นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งที่มีหนามแหลมรอบตัวกว่า 30,000 เส้น แล้วรู้ไหมครับ หนามพวกนี้ไม่ได้มีไว้โชว์ แต่มีไว้เสียบ หนามของมันแหลมจนทะลุหนังสัตว์ใหญ่ได้ง่าย ๆ และที่เด็ดคือเมื่อโดนเข้าไป หนามมันจะงัดย้อนกลับออกไม่ได้ง่าย ๆ แถมหนามของมันมีสารฆ่าเชื้อ ป้องกันไม่ให้มันติดเชื้อ หากเจอการโจมตี โอ้โห ฉลาดจัดครับ คุณรู้ไหมว่า เสือและสิงโตเคยพยายามกัดเม่นแล้วเป็นยังไง ผลคือปากทะลุเป็นรูครับ รวมถึงอนาคอนดาตัวเบิ่มๆ ก็ยังพลาดท่าโดนหนามเม่นแทง จนร้องแบบไม่มีเสียง สุดท้ายต้องกลิ้งกลับเข้าไปนอนเฝ้ารากมะม่วงในโพรงหญ้าแทน เป็นไงล่ะถ้าเม่นพูดได้ คงพูดว่าอย่าเล่นกับของแหลมครับพี่ ยิ่งไปกว่านั้น เม่นยังฉลาดสุดๆ เวลามันรู้สึกว่ากำลังจะโดนล่า มันจะทำเสียงขู่แล้วสะบัดหนามเป็นคลื่น หนามบางเส้นหลุดปลิวได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เกราะ แต่เป็นอาวุธจู่โจมแบบระยะประชิดและไกลในตัวเดียว